อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็กำลังจะทำการนะครับ หากุญแจนะฮะเฮ้ย
เหมือนมันใบ้แล้วปะ
โอ้โห
โอ้ย
มีคนสับสวิตช์แล้ว
เจจะเห็นไหม
เดี๋ยวเจอเขาเดินไปเดี๋ยวเจอเดิน
ถ้าฟังคือแบบ
โอเค โอเค ทางนี้ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย ทางนี้เลย
โอ้ no
มานี้ โอ้ยเชื่อเขาเลย อันนี้เน็ตไม่กากนะ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เคคุงนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในแมปเดิมนะครับ อะไรเนี่ย มี เอฟ ซี มาเล่นกับเราด้วยนะครับหนึ่งคนนะ ดูครับยังพิมพ์อยู่เลยครับ เดี๋ยวไปนอนแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ประมาณนี้นะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ประเด็นคือ ทุก
เขาเอง
<laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับแฟนผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็น้อง เอฟ ซี นะครับที่อยากมาเล่นด้วยนะฮะ นู่นอยู่นู่นนะครับ ดูดู เร็วลุกขึ้นเร็ว ไม่มีปุ่มอะไรเลยตอนนี้เหมือนมันบั๊กอะ
ก็
เฮ้ยแล้วจะกดออกมาแล้ว
ยังโหลดไม่เสร็จเหรอ
โอเค อ่าโหลดเสร็จแล้ว <laughs> ได้แล้วครับ โอเค ไปลุย
อุ้ย
ไปนะตอนนี้นะฮะ
เจลใส่หน้ากากอะไรอ่ะ
<laughs>
อืม
น่าจะเอามาสู้กับผีหรือเปล่า ดูจากทรงแล้ว จังหวะนี้นะฮะ แล้วก็ทำการวิ่งนะครับ เร็วๆเราจะผ่านด่านกันหรือไม่ นะครับทุกคน เอิบ เอสเป็นการวิ่งที่ วิ่งอย่างเดียวจริงๆนะฮะจังหวะนี้ เราจะทำเวลานะครับ เอา อุ้ยเสียงเหมือนมีใครโดนสกีดหลอก โอเคได้ของดี
ก็
ลุย ดูจากทรงแล้วต้องเอากุญแจแน่นอน ว่าแล้ว
ใช่
อะไรอะ เน็ตผม
เจอปะ
<laughs> เจอแล้วครับ มาแจ็ค ไปเร็ว ลุย Let's go Let's go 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 Let's go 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 จังหวะนี้นะครับ เราจะทำการ วิ่งลงไป ยังไง ยังไง มีคนสับสวิตช์แล้ว
เจจะเห็นไหม
เดี๋ยวเจอเขาเดินไปเดี๋ยวเจอเดิน
ไม่เห็นจริงเหรอ
เออ
งงแล้วแหละ
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆนะ
พวกพี่ไปไหนกันเนี่ย
เออ เฮ้ยมันตั้งหน้าตั้งตาเดินมากเลยนะ เดี๋ยว เฮ้ยมัน มันเห็นไหมเนี่ย
มันจะเดินลงมาปะ
ไม่รู้มัน ไม่เป็นไรเรา
หรือว่าไปแล้ว ถามจริง
เฮ้ย เอ้า
ไปยัง ไปแล้ว
ยังตัวเองมันวิ่งไปผิดทาง ประตูอยู่ทางนี้เดี๋ยววิ่งไปทางนู้น
เฮ้ยแล้วมันไปไหนอะ
ตัวเองไปตามมันก่อนเดี๋ยว ไปไหนวะ
เฮ้ยไปไหนอะ
โอ้โหเราวิ่งยาวเลยนะน่ะ
เฮ้ยไปไหนอะ
เอ้า ไปไหนของมันวะน่ะ เดี๋ยวดูชื่อก่อนเอ้ามันยังอยู่นี่ เอ้า
ตัวเองเขากลัว
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เจล มันนี่ โอ้ย เฮ้ยอยู่ทางนี้ โอ้ย ไม่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยชีวิตมัน วิ่งย้อนสอนมาทำไมทางนี้ ไอ้เจล โอ้ยทางนี้ มาทางนี้ มานี้ โอ้ยเชื่อเขาเลย อันนี้เน็ตไม่กากนะ อันนี้เองจะพูดว่าไงดีวะเองมาผิดทาง โอ้ยนี่ทางที่ถูกอยู่ทางนี้
ถามจริง กะจะแกล้งแต่โดนแกล้งกลับซะงั้นน่ะ
เออ อะไรเนี่ย
อ้าว
อะไรวะ
เฮ้ย
เองเล่นไม่เป็นเฮ้ยที่รัก
ไปเลยไปเลยไปเลย
หาตู้หาตู้หาตู้ หาตู้เร็ว เข้าตู้เร็วอึ๊บอ่าเกือบไม่ทันโอ้โห
เออให้
เอาอะไรวะน่ะ ตุยเหรอโอ้คิดว่าตุย
ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย
มาเร็วมาเร็วเอามีไฟอยู่ ตุยนี่ โอเค เอ็งไป ผิดทาง ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ยอ๋อบ้า เอาเรายืนพิมพ์คนอื่นเขากำลังวุ่นวายกันอยู่เอานี่มาสิ คนบ้าอะไรไปผิดทาง เดี๋ยว ไป ดู ในคลิปเอานะ
ให้ ห้องเท่าไหร่อ่ะ อันนี้สิบเจ็ด
อะไรนะ ใช่เหรอ อ่ะ
ห้องเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยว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 ทำให้เดี๋ยวทำให้อยู่เฉยตัวเองอยู่เฉยนะ
อันนี้สิบแปด
เดี๋ยวแป๊บนึง ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมา
ถ้าฟังคือแบบ
โอเคโอเคทางนี้ เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้ยทางนี้เลย
งงมือ
ตกใจ
โอ๊ย
ตกใจเลย แม่งเอ้ย
เลื่อนรถป่ะ
รถดิครึ่งหลอดเลยอะ อะไรวะแล้วทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะเมื่อกี้
โอ้อุตส่าห์ดูเหมือนตั้งใจฟัง
ใช่มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหรือว่าเสียงมันไม่ได้ยินวะ เพราะว่ามันแบบอยู่บนไอ้นี่ด้วยหรือเปล่า เฮ้ยไหนวะ อุตส่าห์เพิ่มเสียง โถอ้าวเฮ้ยไอเจลทะลุประตู อ๋อน่าจะเป็นที่เน็ต ตัวตัวเองฮะมากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาเข้าตู้เร็ว
ตัวเองเขาเจอตู้เขาเจอตู้
โอเคโอเคโอเค มันมาแล้ว เข้าตู้เร็ว
เข้าตู้แล้ว
โอเคโอเค เจลตุยไหมนะเจลตุยไหมนะเจลอยู่ไหนวะโอ้โห
เฮ้ยลาดกันทุกคน
โอเคโอเคไปลุยลุยลุย
ด่านนี้อีกแล้ว เอ้ยยัง
อะไรอะไร
สควีสติ
อยู่อยู่อยู่ข้างบนไปก็ได้ตัวเองอยู่ข้างบนไปก็ได้
สควี เขารอตรงนี้
โอเคอยู่ทางนู้น
เมื่อไหร่จะรอดพ้นจากเงื้อมือของสควีสักที ต้องเปิดเสียงดังขนาดไหนหรอ
เออพอดีพอดีก็ได้ยินแล้ว เฮ้ย ชัดเลย
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะประตู ไปเร็ว เร็วเร็ว ขึ้นไปเร็วประตูเปิดแล้ว
กุ๊กกุ๊ก
ทางนี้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 เดี๋ยวไปผิดทางอีก
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก ไฮทางไหนนี่
ทางนี้
ไอ้ก็เดินถูกแล้วแล้วตัวเองอ๋อตัวเองบอกเจล
ดูประตูซิดูประตู
ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่
ไม่เดี๋ยวฟังให้ อ้าวเฮ้ย
อ้าวฟลุก
เออ
สุดยอดเลย
เป็นยังไง
เคคุงคนดวงดี
ใช่แล้ว เป็นยังไงล่ะ จังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ยี่สิบสี่โอเค
มาเลยน้องสาวตามพี่มา
อือหือ โหไปเร็วจัด ไอเจลเดี๋ยวลงอีก ไอเจลลงอีกแล้ว อุ๊ย
มีกุญแจไหม
อุ๊ย อุ๊ยห้องไหนเนี่ยเรียบร้อย
เอ่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ห้องนี้นะเอากุญแจมา เอาห้องนี้เร็ว หากุญแจเจอยัง
ยังไม่เจอกุญแจเล
โอเคโอเค
ย
<laughs> นะทุกคนนะฮะตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะทำการนะครับ หากุญแจนะฮะเฮ้ย
เหมือนมันใบ้แล้วปะ
โอ้โห
โอ้ยเดินผ่านไปได้ไงครับเน
อะไรวะแล้วก็อยู่กันี่สามสามคนเนี่ยนะ
ย ยี่สิบหกใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย
เขาบอกอยู่ว่ายี่สิบเจ็ด
ยัง
ตรงกุญแจมันก็เขียนบอกอยู่ยี่สิบเจ็ด
อย่าดูได้ไหมครับ อย่าดุได้ไหมครับ ผมแค่เลือดลด ไปเกินครึ่งหลอดเองไหมครับฮือ
เดี๋ยวก็ไอ้นี่ไงเป็นห่วงไง
ฮือ ฮือ
ไปเร็ว ห้องยี่สิบแปดนะครับจังหวะนี้ เอ๊ะ ไฟไม่มา ไปเร็วนะครับทุกคนเฮ้ยหาตู้เร็วหาตู้เร็วหาตู้เร็ว
เจอแล้วครับ
ไอ้เจลตุยแน่
มาแล้ว
มาแล้ว เข้าเร็ว โอ้โห เฮ้ย โอเค ไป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  เร็ว
แกเร็วจัง
เร็วเร็วมันมืดมากเลยเดี๋ยวโดนสกีด โอ้โห สว่างแล้ว
ถ้าเราจะกรีดอีกทีเขาตุยเลยนะ
นั่นไง เฮ้ยห้องไหนวะ
เขาตั้งสติก่อนแป๊บนึง
นี่ถ้ามันวิ่งมาตรงนี้นี่คือตุยกันหมดเลยนะ จังหวะนี้
ห้องนี้แน่ๆ
เข้าไปเร็ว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 จังหวะนี้เข้าไปเร็ว
จัดไป เอ๊ะอุ๊ยห้องนี้แน่ๆเลย
เฮ้ยนี่ไง ชัวร์
พร้อมไหม
<laughs> ดูเจลวิ่งไปแล้วตัวเองวิ่งไปแล้วไอ้เจลวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โห
ไอ้เจลไม่รอเลย
โอ้ย
ดูเจลวิ่งออก
โอ้ ยมาแล้วมาแล้ว
เร็ว
รอบนี้จะผ่านไหมอ่ะ ไม่มียงไม่มียาไม่มีอะไรช่วยเลย
วิ่งเลยวิ่งเลย go here we go จังหวะนี้ ไม่นะ ทางซ้าย ตรงตรงตรง จังหวะนี้ขวาขวา
วิ เขาไม่รอดแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ตรงช่วงมดหลังผ่านประตูแรกอะเขาช้า
โธ่ ไอเจลรอด โอ้ย
อ่า
รอดกันสองคนแล้วจังหวะนี้ไปต่อเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ห้อง ที่ เอา ไอเจลเน็ตไม่ค่อยดีนะฮะ เอฟ ซี คนนี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะฮะทุกคน และเราก็ไม่มีเงินสักบาท ไปลุย เอาล่ะ เราจะมาตุยกันตรงนี้อีกหรือไม่ จังหวะนี้ เจอแล้วหนึ่งเล่ม เสียงจะแถวนี้ ฮะ เฮ้ย ใครเจออะไรอ่ะ ลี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  เฮ้ยได้ยินเสียง ข้างไหนวะ นี่ไง สวย มาแล้วมาแล้ว แอบก่อนแอบก่อนแอบกัน แอบดูแอบดู มองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย ปั๊บจังหวะนี้ ปั๊บวิ่งทะลุมิติ ปั๊บ เลี้ยวนี่ปั๊บ อ้าวเจอไปแล้ว
เรียบร้อย โอ้ย สิไงแก่เลย
จังหวะนี้นะครับ ผู้ที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงล่ะ ใครกลัวนี่ยืนยืนมองเลยนี่ยืนมองหน้าเลยเป็นไงยืนมองหน้าเลย
เรียบร้อย
<laughs> ยืนมองหน้าเลยเป็นไงเฮ้ย
ถามจริง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ย
หนีไม่ทัน
โอ้ยหัวกระเด็นเลยอ่ะ
ขอบคุณนะฮะน้อง เอฟ ซี คนนี้นะฮะที่มาเล่นด้วยนะครับน้องเจลของเรานั่นเองนะครับ มีการหลงทางเล็กน้อยถึงปานกลางนะ
มากเลยแหละ
ไม่น่าไปนั่งแอบเลย
ต้องตามไปไกลขนาดไหนเหรอ
ประเด็นคือเรานั่งแอบไง โอเคครับทุกคนยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะอาจจะไม่มีอะไรที่มันตื่นเต้นระทึกใจนะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ กัดดูด
กัดจืด
บาย
Get any closer.